เนี่ยดูใส่แค่นี้นะ อ๋อ กำลังจะบอกว่าใส่แป๊บเดียวติดเลยก็คือผมจะบอกนะ วันนี้เป็นวันเกิดช่างแม็ก ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มันพี่อันนี้มาให้วะ
มาจะเกิดจริงมาเกิด
ราบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel อีกเช่นเคยนะคนก็คือวันนี้เดี๋ยวเราเอาบังลมไปใส่กับบังลมไอโก้หน่อยเฮ้ย หมวกน้องแม่งเท่ว่ะคือวันนี้นะครับผมเราจะเอา66 7เราไปขับหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจอดนานเดี๋ยวมันจะพังผมไม่อยากจอดนานนะครับผมเดี๋ยวรถมันจะมีปัญหานะครับผมก็เอาไปขับกันหน่อยไปขับเล่นดูว่ารถแม่งมันยังจะแรงอยู่หรือเปล่าวะเนาะมันเป็นทรงตลอนี่ว่าแต่ว่าผมจะเปลี่ยนทรงใหม่อยู่เดี๋ยวจะลดขนาดยางหน้าลงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าจะทำยังไงนะครับผม ไปไอสตาร์ทมืออ่ะมันแตกผมก็เลยต้องใส่กระตุกนะครับผมคันนี้บอกก่อนที่จริงอ่ะผมก็อยากทำสตาร์ทท่าแล้วแหละไม่อยากลื้อไงทุกคนถ้าลื้อปุ๊บรถมันก็จะแบบมีปัญหามีอะไรเงี้ยทุกคนเราก็ต้องมาเริ่มไล่ใหม่เพราะว่า คือคันนี้เราไล่ไปจบแล้วใช่ไหมเราก็ไม่อยากลื้อเพราะว่าถ้าลื้อผ่าเครื่องมามันก็ต้องไล่ใหม่หมดเลยนะครับผมก็เลยไม่ทำใส่กระตุกเอาดีกว่านะครับผมบอกเลยนะแค่ใส่กระตุกเบาๆก็ติดแล้วนะครับไปก็ เนี่ยดูใส่แค่นี้นะ อ๋อ กำลังจะบอกว่าใส่แป๊บเดียวติดเลยเดี๋ยวใหม่ เหมือน KR ทำเหมือน KR ทุกคน วัดรอบผมน่าจะพังว่ะ ตั้งแต่รอบนู้นน่ะ เฮ้ย ก็คือผมจะบอกนะ วันนี้เป็นวันเกิดช่างแม็ก ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มันแต่มันไม่รู้หรอกว่าผม จะไปซื้อเค้กนะครับผมบอกแค่ว่าผมจะไปขับรถเล่น มันก็คิดว่าผมอ่ะ โอ้เหนื่อยว่ะใส่กระตุ้นเมื่อกี้แป๊บเดียว จะเอารถไปขับเล่นดูเฉยแต่ที่จริงแล้ว ผมจะไปซื้อเค้กนะครับผม ผู้สาวอ่ะเฮ้ย โคตรเอา เดี๋ยวไปซื้อ เค้ก ไปซื้อเค้กน้องเคอ่ะเลยบ้านไอเจไปเรามาเซอร์ไพรส์มันหน่อย ไปเฮ้ยสาวเยอะเลยวะเฮ้ยสาวเยอะว่ะไอโก้ แต่ว่าสาวไม่น่ามองครับเรามัน รูปหล่อท่อดัง <laughs> เฮ้ย ทำไมสาวมันเยอะอย่างงี้วะ เดี๋ยวพาซัดดูสักหน่อยเพราะว่า รถไม่ได้ขับนานนะครับผมกลัวน้ำมันมันบูดรอบแบบว่า จะพยายามเอามาขับวนกันเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากให้รถมันพัง เราขับลอยก็ไหว เฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย ไอโก้ไปไหนวะ ที่รถผมอะขับแค่บิดเดียวนิดเดียวอะก็ไป104 105แล้วนะ ก็เลยแบบว่าต้องลอยโก้เฮ้ย ผู้สาวเยอะว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่สาวรถซิ่งว่ะทุกคน พาสองสาวเลย อันนี้สาวครับดีมแตงด้วยดีมแตง <laughs> น่าจะเป็นน้องๆครับเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับผมเฮ้ย กระบะแฟนคนดำว่ะ เฮ้ย เอาว่าสีมาเอาผมหน่อยวะเรา เอ้า ไอ้เชี่ยโก้หาย <laughs> ขนาดขับเบาๆนี่โก้ อะไรวะ เฮ้ย รับเลยโก้รับเลย เฮ้ยใครบอกวะเนี่ยเฮ้ย ไปดูเลย ใครบอกวะเนี่ย เฮ้ยมันมีเด็กน้อยนักเรียนหมอบเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอ็งแม่งสุดว่ะ มันหมอบเลยว่ะ มีเด็กน้อยนักเรียนหมอบเลยว่ะ ไอ้โก้โดนรับเลยเมื่อกี้เลยบอกเลย โอ้โห แม่งมันลอยว่ะเฮ้ย ไอ้โก้ไม่เคยโดนยกล้อแดกไงวะ เดี๋ยวโดนยกล้อแดกเลยโก้เนี่ย บอกเลยว่าครับเนี่ย ตกเก็นไม่เรื่องอะไรไม่เรื่องเลย ถ้ารถแม่งไล่จมแล้วมันก็จมจริงๆนะทุกคนแค่เช็คแบบว่าถ่ายน้ำมันเครื่องก็เอาว่าขับเล่นได้เลยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวถ้าไปทริปอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยววันที่18ที่ทริปอยู่ร้อยเอ็ดหรือเปล่าที่พวก เสียตีพัทยาก็พวกพี่นิวไปอ่ะผมอาจจะเอาคันนี้ไปนะครับผม เพราะว่าคันนี้ขับง่ายสุดเลย แต่ไอ้คัน70นั่นเอาไว้สู่ศึกใหญ่ <laughs> สู่ศึกใหญ่ยังไงแบบถ้าแบบไปทริปแล้วมันมีแต่รถแบบรถลูกโตๆอะไรเงี้ยจะเอาคัน70ไปแต่ ถ้าไปขับเล่นพับหัว อาจจะเอาแค่6 6 7ไปนะครับผม คันนี้มันก็แรงนะครับ แต่มันจะนิ่มๆมันจะไปได้เกียร์3กับเกียร์4นะครับผม ถ้าเกียร์มันจะลึก ลึกจัดถ้าเกียร์ลึกจัดแค่นั้นแหละไม่ได้แอคลึกจริง <laughs> ลึกแบบลงทะเลไปเลยอะไรเงี้ย แต่เราขับเบาๆดิโก้กับตามไม่ทันแล้วนะ ต้องรอน้องด้วย <laughs> ต้องหามันดิดไปก่อนไงเพราะเราเปิดคันเร่งนิดเดียวก็ตามมาทันหรอ ไอ้เหี้ยเกียร์ว่าวว่ะ ใส่เกียร์ว่าวว่ะทุกคน ไม่หาตัวเองว่ะ แต่บ้านผมไม่ค่อยมีรถซิ่งอะไรหรอกมีแต่พวกผมนี่แหละ <laughs> ที่เล่นรถซิ่งกันต้องออกไป test รถแบบรถดังๆเงี้ยทุกคนไม่ต้องสืบว่าร้านไหนร้านช่างแม็ก <laughs> เพราะว่าสี่วาล์วมีแต่ร้านช่างแม็กนะครับร้านอื่นก็เขาก็ไม่ค่อยทำกันนะครับผมเพราะมันไม่ค่อยมีวัยรุ่น แต่ว่ารถซิ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมมันต้องขับรถจับหมวกไว้ด้วยวะ ร้านปิดไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ปิดเว้ย นึกว่าแต่ร้านปิดว่ะ มาดิ เอาเค้กครับพี่ ฮะ ยังไม่ได้สั่งมีไหม
นี่ อันนี้จะเป็นใบเตยฝอยทอง
อ่า
ขวดปูวานิลารวมรส นมสดสตอ
อันไหน อันบนน่ะไปถือไปมันจะเละไหมล่ะ
เอาไปต่อด้วย
<laughs> อ่าแม็กองุ่นยาวเนาะ
ช่างแม็กองุ่นยาว
เขียนแม็กองุ่นยาวมาเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ซื้อเค้กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาวางไว้เลยวางเลยวางเลยมึงดูเขียนว่าอะไรนี่ลูกน้องแม็ก เฮ้ยดูเห็นปะทุกคนเห็นปะนี่มันเป็นลูกน้องเราใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอาไปเราไม่ต้องเป่าตอนเย็นหรอกเราถือไปเป่าเค้กเลยก็เดี๋ยวขอตัวสตาร์ทรถแล้วก็กลับกันเดี๋ยวตามไปที่ร้านในแม็กเลยก็ได้มั้งเนาะไปที่ปากทางเลยเพราะว่าเราต้องขับรถช้ามากนะทุกคนโอเคไป โอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็จะถึงร้านช่างแม็กแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู กิริยาท่าทางมันเลยว่ามันจะดีใจเปล่า นี่ไปซื้อเค้กมาให้เลยนี่ มันก็จะบอกเฮ้ยแม่งพวกนี้มันไปไหนกันนานจังวะ แม่แม็กล่ะ อ๋อ ยืมไปเช็คนะยืมไปเช็คนะ ยืมไปเช็คนะกดจุดเลยกดจุดเลย จุดนี้จุดนี้
กินเค้กกินเบียร์พอดีขวดนึงเขาทั้ง
เฮ้ยยี่ฟง นี่ครับตอนนี้ก็นี่อยู่ ไอ้อาร์มไอ้อาร์มถือกล้องดิโอ้ย เฮ้ยลูกน้องพี่อันนี้มาให้วะ
Happy birthday
Birthday to you เฮ้ยไม่ต้องรอเพลงนี้รอเพลงนี้ มาจะเกิด
เจ ชิงมา
มาเกิด
เขาตีเอาเด้อ
มาจะเกิ
สุขสันต์วันเกิดครับช่างแม็กพลังองุ่นลู
ดชิงมาเกิด
กน้องลูกน้องง่ายเกินลูกน้อง
อันนี้
มาดู
อ่านชื่อด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยลูกน้องแม็ก
เฮ้ยแบบที่รถไปเจ็ด
ถ้าน้องเป่าปุ๊บน้องจะเป็นลูกน้องพี่ทันทีเฮ้ย
ผมรอมันทำเอง
อันนี้ก็ครบรอบ
ไม่ได้ไม่ได้มันย่อยแล้วเป่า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 
30 ปีครับ เร็วๆเร็วๆเนี่ย
เป่า แบบได้หนังว่าเขาเฮ็ดอะ
อธิษฐานก่อนจับเนี่ยนับอธิษฐานเนี่ย
เป่า
ไอ้ไปมุดอะไรมานี่วะไอ้ไม่ต้องจุดไฟ
หมุนยังมาบ่
เอ้ยนี่น้องเนี่ยเป็นลูกน้องพี่แบบเต็มตัวแล้วนะ
โอเค
จักลั่งมาเนี่ยจักลั่งมาเนี่ย
ฮะ
จักลั่งมา
เอา
ไอ้นี่ต้องวุ่นไว้ เฮ้ยถอนอย่างเดียวเลย
เจ๊ให้เราขวดเดียวนะ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดไอ้แม็กนะครับผมก็เราก็ซื้อเค้กหรือไม่โก้เอาเทียนออกปลาหนามดิปกติทุกปีเราต้องปลาหนาใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ เจะไปกินดีกว่าวะ
เฮ้ยแต่ปีนี้ไม่ปลาปีนี้ไม่ปลา ปีนี้ไม่ปลา
ใช่ไหม
ที่นี่ไม่แกล้งที่นี่ไม่แกล้ง
เดี๋ยวมันเลอะไงเดี๋ยวหนาเป็นสิว
ไม่มันจะได้ของ
อันนี้เค้กมันอร่อยไงเค้กมันอร่อย
ของดีนี่จากอิตาลีนี่
โอเค
โอเคทุกคนก็ปีนี้อายุ42แล้วนะครับผมไอ้แม็กอะ
เฮ้ยไม่ใช่22 22 22 22
โอเคครับผมก็นั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมโอเค
นี่อยากให้แกล้งช่างแม็กอย่างงี้เดี๋ยวจัดให้
ไปขนาดเฮ้ย